สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว <laughs> เอ๊ะนั่งบอกไง สวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะสวัสดีค่ะ เพชรเพชรเขี้ยวเพชรมาท่านผู้ชมหน่อย เราจะไปเอาอาหารให้พี่เขี้ยวเพชรกันค่ะ เราดักใส่ไว้ เราดักใส่ไว้ เราเอาเศษอาหารเนาะใส่ไว้ ทิ้งไว้เนาะ ได้ตัวเล็กตัวใหญ่บ้างก็ปล่อย แต่วันนี้เราจะไปดูกันค่ะ ว่าเราได้ปลาอะไรกินกันเอ่ย จุดเดิมหมายเดิมเลยค่ะ เตรียมชามใส่มาแล้ว ค่ะกับบรรยากาศเนาะ10 โมงเช้าวันพฤหัสบดี ที่2 กุม2 มิถุนาเนาะ น้ำขุ่น เฮ้ค่ะเรามาดูใส่ที่เราดักไว้นะคะ เราใส่เศษอาหารที่เหลือยกดูเลย ค่อยๆยกนะคะ ค่อยๆยก อึ๊บ ติดไม้ นี่ค่ะ ลากขึ้นมา ขาไก่ ว้าวเราได้ปลากินแล้วค่ะวันนี้ ได้เมนูนี่ค่ะ นี่คืออะไร ต้มซุปเปอร์ปะเนี่ย <laughs> ซุปเปอร์ <laughs> เล็บมือนาง เอามาเป็นเหยื่อล่อนะคะ นี่ค่ะเราได้ มีปลานิล ตัวกำลังพอดีเนาะ กับโอ้ยพี่บูตัวเบอเริ่มเลย โอ้ยกำลัง เพิ่งติดค่ะเมื่อวาน ยกดูตอนเย็นยังไม่มี เฮ้ค่ะเดี๋ยวเราออกมาดูกัน ยกไกลๆน้ำหน่อย โอเคโอเค โอเคโอเคไอ้กิ่งไม้ออกก่อน ปลานิลมาดูพี่บูค่ะ นี่เราเอาเศษอาหารล่อไว้เนาะ เขาเข้ามากินเศษอาหาร พี่บูสวยงามมากโอ้ยดีดมันดีดเข้าหน้า ล้วงแถบไหนดีแล้วเรา ดินมาทางนี้อีก โอเคแล้วหยิบทางนี้แล้วกัน อะไรมานี่ น้ำหยิบยาก ดีดเข้าหน้า เอาพี่บูออกมาก่อนนะคะ ออกได้ไหม สุดมือ นี่ค่ะไซส์ใหญ่มากเลย ใส่ไว้ก่อน พี่นินอีกตัวหนึ่ง โอเค สองตัวค่ะสองแต้ม แล้วเราก็มีหอยจุ๊บด้วย ก็โยนไว้ที่เดิมนะคะดักไว้ โอเคค่ะพาขึ้นฝั่งก่อนแขนเลอะ นี่ค่ะเราได้สองแต้มนะคะกับมือนี้ และพี่ปูตัวงามๆกับพี่นินนะคะ กับวันนี้เลยแต้มเช้านี้เนาะสายนี้ ล้างมือกัน โอ้ยดินกระเด็นกระดอน นี่เลยค่ะแดดสะท้อน เดี๋ยวให้พี่เพชรดูหน่อย พี่เพชรนั่ง ฮะของหนูปะ ฮะ ไหนวะหนูสวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดีค่ะได้เมนูแล้วค่ะมื้อนี้พี่เพชร โอเคค่ะสองแต้มนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ เดี๋ยวเมนูนี้เย็นนี้ค่อยจัดนะคะ สดๆเลยค่ะเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนนะคะพี่เพชรสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะหนูได้แล้วครับ นะครับ ของหนูป่ะ ฮะ ฮะ ของใครวะ ใช่ของหนูป่ะ ใช่ป่ะปลดดิ กลัวเขา วิ่งเล่น พี่ปลดโซ่ฮะ อ่ะเดี๋ยวดิ ฮะใช่ของหนูป่ะ เชือกหลุด เนี่ยใช่หนูป่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะจับดิจับดิ มาบูไง ของหนูไง ของหนูหนูจะกินอะไรทอดกระเทียมพริกไทย ต้มแซ่บ เออทำได้ อะไรวะ โอเคค่ะ พี่เพชร ของใครวะ เนี่ยไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไป จ้องจะเข้าสวนไม่ต้องเลย เดี๋ยวไปเตี้ยไปลงมาครับเอาเข้าบ้านก่อนนะคะเอาเข้าทั้งปลาทั้งแมวเลยค่ะ เข้าบ้านเลยค่ะดันตูดไปเลยค่ะอ้วนๆโอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าให้พี่เพชรเขาจัดการกันค่ะ สงสัย ขอบคุณมากค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะมื้อนี้ได้2แต้มเลยจ้า กับเศษอาหารที่เรากินเหลือเนาะ กับเล็บมือนาง เขาได้ผลนะคะ เขากินของสดเนาะปลาบู ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยค่ะ กับเช้าสายวันพฤหัสบดีพรุ่งนี้วันหยุดนะคะนะคะตะเลิก วันเฉลิมวัน เกิดของพระราชินีนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนาง ของสมเด็จพระราชินี ของเราค่ะเป็นวันหยุดนะติดกัน3 วันค่ะเที่ยวเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอเมนูกันแซ่บๆนะคะ